สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะใครที่รอสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะวันที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะครับหกสองนะครับใครถูกกับสูตรนี้ใครเห็นสูตรนี้กันบ้าง ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ยืนยันกันเข้ามาหน่อยนะฮะว่าผมลงให้ก่อนหวยออก ไม่ใช่ว่าหลังออกหลังหวยออกแล้วค่อยลงให้นะครับอ่ะเข้าก็ว่ากันไปตามเข้าหลุดก็ว่ากันไปตามหลุด ก็จะเป็นในสูตรนะครับปกสลากชุมชน ปกสลากชุมชนปีที่ห้านะครับงวดที่แล้วปกชุมชนปีที่ห้านะครับปีที่ห้านี่ก็ผ่านมาแล้วนะครับสลับไปที่ในสามงวดล่าสุดนะฮะ นี่ เป็นชุมชนบ้านโพตาก ชุมชนบ้านโพตากอยู่ในปีที่ห้าไหม นะครับ ชุมชนบ้านโพตาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าหนองคายอ่า นั่นแหละนะครับ ทีแรกผมก็นึกในใจว่าน่าจะเป็นชุมชนนี่แหละนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมด้วยอยู่หนองคายนะครับผมว่าทางกองสลากเนี่ยน่าจะเอาปกนี้ก็เป็นไปตามที่ผมคาดการไว้ว่าจะเป็นปกนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ปกอยู่ในนี้นะครับก็มีนะครับ ปีที่ห้าเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่ในนะครับชุมชนบ้านองอ่างอ่าองอ่างอยู่ในนี้ไหม นะครับ ชุมชนบ้านองอ่าง ปีที่ห้าอ่าเนี่ยองอ่างเกาะเกร็ดนะครับนี่ แล้วก็มาในงวดที่สองนะครับที่ออกสาม สาม หกนะครับสาม สาม หกนี่ก็จะเป็นนะครับชุมชน ห้วยไร่อ่าชุมชนห้วยไร่ นี่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นี่ แล้วก็มาในงวดที่สามนะครับศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่งนี่จะเป็นชุมชนบ้านมุงเหนือนะครับ นี่ชุมชนบ้านมุงเหนือ แล้วก็ชุมชนบ้านมุงเหนือมีไหมในนี้อ่ะ แล้วก็ล่าสุดนี่แหละนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นชุมชนเขาชัยสน นะครับก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ อยู่ อ่านี่นี่นี่พัทลุงนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะไปหนองคายนะครับ นี่แหละนะครับก็เป็นชุมชนนะครับตามข้อมูลเลยเป็นชุมชนโครงการนะครับปีที่ห้านะแสดงว่าปีเดียวกันนะครับซึ่งนะครับใช้ในสูตรเหมือนในงวดที่แล้วนะครับถ้าเท่าที่ดูแล้วนะครับก็จะได้ในชุดนี้นะครับที่ผมลงให้คลิปไปก่อนหน้านี้นะครับนี่เน้นให้บนพร้อมนะครับ อืมก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้นะครับถ้าไหนไม่ชอบก็ผ่านได้ นะครับ ซึ่ง มันก็จะเป็นอาจจะเป็นอีก ในตรงจุดหนึ่งนะครับที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้อ่านะครับ ซึ่ง มีอยู่อีกสูตรหนึ่งนะครับในงวดที่แล้วเนาะอืม ในงวดที่แล้ว สอง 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 เก้าเนาะมาสองหกหกสองนะครับ ในตรงนี้ก็คือลำดับนะฮะอ่าประชากรนะครับอืมงวดที่แล้วไม่มาเนาะงวดนี้ก็เอางวดนี้ตามอีกนะครับ หกหกสองสามเจ็ดนะก็มีแค่สองตัวเดียวในตำแหน่งตรงนี้ นะครับอ่ะตามอีกสักงวดแล้วกันนะครับซึ่งมาดูในงวดล่าสุด นะครับ จำนวนประชากรนะครับประชากร หนองคาย เนาะอืมเข้ามาหลายๆงวดเนี่ยก็มาหลุดนะครับ หนองคายหนองคาย หนองคายนะครับถ้าเข้าไปดูปึ๊บ มักจะมาจำนวนประชากรนะครับล่าสุด อ่าก็จะเป็นในที่เนี่ยห้าหนึ่งสี่ศูนย์สองหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ศูนย์สองหนึ่งห้า หนึ่งสี่ ศูนย์สองหนึ่งนะครับอืมจำนวนประชากรซึ่ง อ่ามักจะ มาเอาตรงนี้มาออกเป็นเลขเด่นข้างหน้า นะครับถ้าจับคู่ในตรงนี้ก็จะได้ในที่ บนตั้งแต่ห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่ง หรือหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สี่ศูนย์ สี่สองสี่หนึ่ง สี่ห้า นี่แหละนะ อืมจำนวนประชากรซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับ อ่ะเนี่ยก็มี สี่ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งสี่ นะ เนี่ยหรือว่าใครทุนน้อยนะครับก็อาจจะซื้อไปแค่นี้ก็ได้นะครับเนาะ งวดงวดที่แล้วหลุดนะในในสูตรตรงนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ซึ่งในตรงนี้อ่าที่ผมให้ไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับมี อีกตรง ชุดหนึ่งนะเพราะว่ามันต้องเป็นเผื่อมันจะออกเดือนเมษานะครับ ก็จะเป็นแปด แปดแปดแปดศูนย์แปดสาม แปดสี่แปดเก้า หนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าอ่าอันนี้ก็จะเป็นงวดของเดือนนะครับ เมษานะครับเนาะอืม เพราะว่าสลากเนี่ยมักจะไปเอาของเดือนเมษามาออกนะครับซึ่งในสลาก นี่แหละนะครับในในสูตรนี้แหละเนี่ย เนี่ยในงวดที่สี่นะครับ ปกสลากปีที่สองปีที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ปีที่ห้านะครับ ในงวดที่สี่นะครับ ในงวดที่ห้านะครับอ่าขออภัยในงวดที่ห้ามักจะไปเอางวดของเมษามาออก นะครับงวดที่สามก็คืองวดเมษาเนี่ย หนึ่งเมษาเนี่ย เนี่ยมักจะเอามาออกนะมาสลับกันเอา สองตัวล่างไปสลับในหกตัวนะครับเนาะอืมซึ่ง เนี่ยก็ก็จะได้ในชุดนี้นะครับซึ่งเท่าที่ดูสองชุดเนี่ยนะครับก็ชนในที่ในหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ไหมอันนี้ก็มีหนึ่งสี่นะครับ อืมก็ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับซึ่งมันก็แปลกเหมือนกันนะครับในปกสลากนั่นแหละนะครับในงวดที่แล้วผมก็ให้ดูอยู่นะครับ ในปกสลาก ในล่าสุดเนี่ยหลังๆเนี่ยมักจะออกในข้อมูลตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลปวสนะครับ ก็ ปกเกี่ยวกับปวสน่าน่าจะหมดแล้วเนาะในปีนี้นะครับเนาะเนี่ย เนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเนี่ยปวสข้อมูลนะครับซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ยก็เจ็ดสามเนี่ยก็มาก็มาออกอยู่ในตรงเนี้ยนะครับลองลองไล่ดูเลยนะครับเนี่ย เจ็ดสามสามเจ็ดนี่ อืมนะครับ เนี่ยสิงหาเนี่ยงวดก่อนหน้านี้สี่หนึ่ง นี่สี่หนึ่งก็อยู่ในนี้นะครับเออ แล้วก็ กรกฎานะครับเนาะเนี่ย สองหนึ่ง นี่ก็สลับอยู่ในตรงนี้ นะครับแล้วก็ นี่สามหนึ่ง ก็สลับอยู่ในตรงนี้ นะครับ ตรงไหนอีกมีตรงไหนอีก นี่ สี่สามนะครับ ก็สลับอยู่ในตรงนี้ นะครับ แปดหนึ่ง ก็สลับอยู่ในตรงนี้ อืมนะครับเหลือตรงเหลือเลขไหนยังไม่ออกในตรงนี้นะครับเหลือหนึ่งเจ็ดนี่แหละนะครับ เหลือหนึ่งเจ็ดเหลือ สามสองเนาะ เหลือแปดสาม ยังไม่ได้ออกนะครับในตรงนี้เนาะแต่แปดสี่เนี่ยมันก็ ก็จะยากไปเนาะ แปดสองมาอย่างแปดสองก็ยังไม่มานะเนี่ย เหลือหนึ่งเจ็ดสามสองแปดสามแปดสองเนี่ยในตรงเนี้ย ยังไม่ออกนะแปดเจ็ดก็ไปแล้วเนาะนะครับ อืมอ่ะลองดูแล้วกันนะครับ แปดสองแปดสามอ่ะก็มีอยู่ในหนึ่งนี้ อ่ะนะครับลองดูแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบนะครับลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับที่ผมเห็นแวบๆนะครับเหมือนนะครับเหมือนผมจะเห็นว่ามันในปกสลากล่าสุดเนี่ย เนี่ยเข้าไปดูข้อมูลเนี่ย เข้าไปดูข้อมูลซึ่ง เห็นว่ามันคล้ายๆกันนะครับกับในงวดที่แล้วงวดที่แล้วเป็นปกนะครับ เดี๋ยวเด้ออ่า เนี่ยนี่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  นี่นี่เขาชัยสนนี่นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่เหมือนกันไหมครับ นี่นี่ นี่ นี่เหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนก็คล้ายๆเนี่ยเนี่ย บังเอิญไหมนะครับเนาะ เหมือนของเขาชัยสนนะครับเนี่ยข้อมูลเนี่ย เขาชัยสน เนี่ยมีเหมือนกันนะครับซึ่ง จะออกเหมือนกันกับในงวดที่แล้วไหมนะครับ ถ้าไม่ออกมันก็สลับตำแหน่งกันนะครับในงวดที่แล้วอ่ะนี่ จะสลับในตรงนี้ไหมสลับตรงไหนนะครับ หกสองหมายเลขเดิมไม่น่าหรอกเนาะถ้าจะออกนี่ก็ก็เป็นหกสามหรือหกเจ็ดนะฮะอยู่ในเนี้ย ถ้าจะสลับกันออกนะครับผมว่าก็ก็ก็มีโอกาสนะฮะ ที่จะมาก็ สองสามหรือสองเจ็ดนะที่ผมชอบนะครับ อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับ สถิตินะครับสถิติที่ออกมาในปีนี้ ล่าสุดมีกระเป๋าไหมเนี่ยนะครับเนาะอืม มีกระเป๋าในงวดที่แล้วนี่นะครับจะออกเลขหกเนาะ มีมีเสื้อ อ่ะมาดูสถิติที่ มีเสื้อชูเสื้อ ชูเสื้อชูเสื้อ ชูเสื้อมีอยู่สองงวดนะครับ ซึ่ง เสื้อ ครั้งก่อน เมษาอ่านี่เลยนะครับ บนจะมี จะมีเด่นสี่ไหมนะครับ เพราะว่าชูเสื้อเหมือนกัน จะมีหรือว่าจะมีหนึ่งเนี่ย หนึ่งจะมาในหน่วยบนไหมนะครับผมว่าไม่น่าจะมาในหน่วยบนเหมือนกันหรอกผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งเนี่ยถ้าหนึ่งจะมาก็อาจจะเป็นในหลักสิบก็ได้ หรืออาจจะไปหลักร้อยเลยหรือจะมาล่างเนี่ย นะครับถ้ามาหนึ่งในหลักหน่วยเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ย มันก็จะง่ายไปคาดเดาง่ายไป นะครับอ่ะถ้าว่าหนึ่ง หนึ่งจะมานะครับเพราะว่ามันก็มีเสื้อเหมือนกัน มีเสื้อเหมือนกัน มีเสื้อเหมือนกันเอาเฉพาะในปีนี้นะครับ เอาเฉพาะในปีนี้เพราะว่าเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ ที่เป็นกระเป๋าเหมือนกันเอาเฉพาะในปีนี้ที่เป็นกระเป๋าเนี่ยเนี่ยมันก็มีออกเลขเดิมในงวดนี้ เนี่ยมีกระเป๋าเนี่ยมีตรงเนี้ยจากสารสารกระเป๋าตรงเนี้ย นั่นแหละก็คือเอาเฉพาะในปีนี้นะครับที่มีเสื้อ เนี่ยจะเป็นหนึ่งไหนอยู่ในนี้ ก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หรือหนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งเก้า นะครับหรือหนึ่งสองอ่ะก็เกือบจะทุกตัวเลยนะเนี่ยนะครับเนาะอืมแต่ที่น่าสนใจนะครับหนึ่งไหน น่าจะเลขดังเนาะ หนึ่งสาม นะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดอ่า เลขเลขเลขฝันด้วยเนาะอ่า หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งห้าอืม เนี่ย สี่ตัวเนี้ยนะครับในหนึ่งนะถ้าจะมานะครับผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเนาะอ่ะสี่คู่นี้นะครับในปกสลากย้ำเหมือนเดิมนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะเนี่ยเนี่ยมันมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเยอะเนี่ย ถัดมาก็อาจจะไม่มีหนึ่งก็ได้นะครับ เนาะ ปกสลากมี ข้าวแบบนี้ไหมนะครับ เนาะ แต่ที่แน่ๆนะครับเนาะอ้าวนี่นั่นแหละนะครับมีเสื้อเนาะหรือท่านไหนเห็นนะครับตัวเลขตรงจุดไหนอะไรยังไงนะครับในตรงปกสลากนะครับก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับซึ่งก็ในงวดที่แล้วนะครับที่ผมส่องปกสลากนะครับก็เห็นก็ถูกเจ็ดสามนะครับเจ็ดสามเลยนะครับอยู่อยู่ในนี้แหละนะครับเนี่ย เลขเจ็ดสามเนี่ย เนี่ยส่องเห็นอยู่ในนี้นะครับสามเจ็ดเลยนะครับผมเขียนให้นะครับก็ถูกก็โชคดีกันในหลายๆท่านนะครับตัวเลขอยู่หน้าปกนี่แหละนะครับในงวดนี้เลขจะอยู่ตรงไหนนะครับหรือใครเห็นตัวเลขอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกัน ด้วยนะครับเนาะอ่ะมาบอกล่วงหน้าแล้วกันนะคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวมาส่องปกสลากกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ